ฮัลโหลสวัสดีครับอยู่ที่สู่การสอนนะครับ สอนเปิดเซิร์ฟ Agar.io เป็นของส่วนตัวนะครับ แต่เราไม่มีเว็บเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองนะครับ เราจะใช้ให้คนอื่นเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเราได้ไงนะครับ ก็คือ Agar.io Private Server นะครับ ที่เราจะมาสอนในวันนี้นะครับ เพราะว่ามีบางคนเนี่ย พบปัญหาตรงที่ว่า เฮ้ย ทำไงดีอ่ะ เราเล่นเซิร์ฟนี้แต่หาเพื่อนไม่เจอ เฮ้ย เราอยากจะประเดิมกับเพื่อน2คนอ่ะ เคลียร์ปาร์ตี้เนี่ยมันก็มีคนอื่นเข้ามาเล่นด้วยอ่ะ ไม่ชอบอ่ะต้องการเล่นกันอยู่แค่2-3คนแบบนี้อยู่ในหมู่เพื่อนหรือจัดกิจกรรมแบบอีเวนต์ใช่ไหมครับ นี่ครับเรามีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆครับ ก็คือการสร้างเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองเลยครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ คุณต้องมีตัวรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราไปแบบเร็วๆเลยนะครับ โดยรันตัวรันเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราใช้จากที่นี่ครับ Agar.io project นะครับ Oga project download นะครับ กดเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ กดมาที่นี่นะครับ ก็คือผมทำไมผมไม่ทิ้งลิงก์ตรงนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีการอัปเดต patch ของมันขึ้นมานะครับ ก็คือให้มีการกดดาวน์โหลดที่นี่เลยครับ กดดาวน์โหลดไปเลยครับ ไฟล์ 7.8 MB นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ที่จะเป็นในการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ในการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้ของผมนะครับ ก็ อ่ะเราขอลบในนี้ออกให้หมดเลยแล้วกันเนาะเอ้ยไม่เอาดิ นี่ Oga นะครับ oga.io แป๊บหนึ่ง นะครับ ก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เราขอ Copy มาไว้ที่นี่นะกันเนาะ เพื่อเห็นรูปร่างนะครับ อ่ะอยู่นี่นะไฟล์มันจะเป็นโปรแกรมแบบแปลกๆ เหมือนอะไรแปลกๆใช่ไหมแต่ป่ามันคือตัวรันเซิร์ฟเวอร์แบบ สำเร็จนะครับ ก็ Oga เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่มันมีเว็บเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว เขาจะเป็นการใส่โค้ดของเขาได้ไงให้เชื่อมต่อเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เขาได้เลยนะครับ แต่นี่ของเราเราต้องมานั่งใส่เองนะครับก็เปิดขึ้นมานะครับ Oga นะครับ ก็จะมีไฟล์นี้ใช่ไหมตอนถ้าเรายังไม่รันเซิร์ฟเวอร์นะครับกรุณาสร้างโฟลเดอร์ sub มาก่อนนะครับ คือ sub โฟลเดอร์ไว้ก่อนนะครับ แล้วทำการเปิดรันครับ เมื่อมันรันเสร็จแล้วนะ มันจะขึ้นแบบนี้นะ หน้าต่างอะไรต่างๆ นานานะครับ ก็เนี่ยถ้ามันขึ้นหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมครับ กด ไปเลยครับ มันก็จะทำการเหมือนเซตค่าว่า เฮ้ย กูเปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนนี้ใช่ไหม เฮ้ย เข้าเซิร์ฟเวอร์ยังไงพี่ นี่ครับวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ มันมีอยู่2วิธีนะครับ แต่ผมจะเน้นไว้แค่วิธีเดียว เพราะอีกวิธีหนึ่งอ่ะมันยากมากนะครับ ที่จะเข้ากว่าจะเข้าได้อ่ะว่าระบบบางทีมันอาจจะแบบ เข้าได้บ้าง เข้าไม่ได้บ้าง แต่นี้จะเป็นการชัวร์มากกว่านะครับ ตรงนี้เราก็ปิดไปนะครับ ส่วน mod นะครับ เราสามารถ ก็คือ mod อ่ะ เห็นใครเคยเห็นเซิร์ฟเวอร์ไหมครับ พวกเซิร์ฟเวอร์ที่มันจะใช้ในการที่แบบจะมีแบบกด T เป็นหมากอะไรแบบนี้Firefox Fullscreen แบบนี้นะครับ ก็คือมันเป็น mod ของ Aga เขานะครับ agamod.com นะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการใส่ mod อะไรต่างๆนานาในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะครับ หรือเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เห็นเวลาเซิร์ฟเวอร์ไทยครับเขาก็ใช้วิธีการนี้กันนะครับ แต่เขามีเว็บเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะครับ นั่นคือความง่ายของเขานะครับ โอเค ในส่วนนี้นะครับ เราจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ยังไงพี่ พี่ เราอย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนครับ เรามาเปิด แล้วเห็นเซิร์ฟเวอร์ใช่ป่ะเซิร์ฟเวอร์ run แล้วนะครับกรุณาจำ2พอร์ตนี้ไว้นะก็คือพอร์ต 88 กับพอร์ต 443 นะครับ status server คือโหลดฐานข้อมูลนะครับอ่ะหน้านี้นะครับมีคนเคยถามมาจากการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะว่าไปหาจากไหนนะครับ ก็คือให้น้องๆเนี่ยไปหาจากตรงที่ว่าพอร์ต IP ของตัวเองของโมเด็มตัวเอง อย่างเช่นว่าพอร์ตของน้องเป็น 192.168.1.1 192.168.100.1 เหมือนอย่างผมเนี่ยของผมจะเป็น 192.168.100.1 นะครับ แต่ละโมเด็ม IP จะไม่เหมือนกันนะครับโดยการกดเมาส์ขวานะ Open Network นะครับแบบหนึ่งนะครับ Open Network นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็กดอันนี้มานะครับ นี่ครับคือพอร์ตที่น้องจะใช้วิธีการในการเปิดโมเด็มตัวเองนะครับ คือ 192.168.1.100.1 เนี่ยนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ลืมบอกไปนะครับ เราปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะครับ เอาใช้หน้านี้นะครับ นี่ครับเราเข้าสู่หน้าโมเด็มตัวเองเลยนะครับ ในส่วนของผมก็รหัสผ่านและ username password ก็ต้องหาเอาเองนะครับ ในส่วนนี้ นะครับมาถึงหน้านี้นะครับ กดไปที่ forward port นะครับ forward รู้ใครที่ forward port เป็นอ่ะ ก็จะง่ายนะครับ ก็กดไปที่การเปิด forward port นะครับ ก็กดของผมก็จะเป็นหน้านี้นะ ผมจะเป็นหน้านี้นะครับ ก็เปิดมาเลยนะครับ Agar.io นะครับ อันนี้คือไฟล์คือ IP พอร์ตที่จะให้เพื่อนเข้ามาเล่นนะ เป็นพอร์ตมาตรฐานของทาง Agar เขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ log นี่คือ status ไง status server นะครับ ผมก็ตั้งเป็น 88 นะครับ ก็คือ extreme สั้นอะไรแบบนี้ พูดผิดพูดผิดเมาขอโทษครับ นะครับ start port เนี่ย internal port อะไรแบบนี้นะครับ ก็เปิดให้มันตรงกับพอร์ตที่เซิร์ฟเวอร์มันรันอยู่นะเห็นไหมครับ พอร์ต88อ่ะ แล้วน้องจะรู้ได้ไงนะว่า เฮ้ยพี่ผมตั้งพอร์ตไปแล้วทำไมผมยังเล่นไม่ได้พี่ นี่ครับ ก็ set port นะว่า internet host เนี่ยต้องการให้ host เนี่ยอย่างเช่นเครื่องของผมเนี่ย เครื่องของผมเนี่ยมันคือ 192.168.100.2 นะครับ ก็ใส่พอร์ตที่ใส่ IP ของเครื่องน้องให้ถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับ การเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็ต้องใช้ IP โมเด็มบ้านตัวเองนะครับ ในการเข้าสู่ connect เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เพราะว่า Agar.io เนี่ยมันจะเหมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักของมันใช่ไหมเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ของมันใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอา IP ของเราครับ เห็น IP ใช่ไหมครับ IP นี้นะครับ เมื่อผมทำการเอาคลิปนี้ไปลงเมื่อไหร่นะครับ IP นี้จะโดนเปลี่ยนนะครับน้องๆไม่ต้องเข้ามานะครับ ไม่ต้องยิงมาเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยน IP โดยทันทีนะครับ เพื่อความปลอดภัยและสินเงินทองตัวเองนะ เปิดมาไม่เห็นป่ะ ยังไม่ถึง1วันเลยนะครับ ผมก็รีโมเด็มแล้วนะครับ ของผมนะครับจะตั้งชื่อว่า Thailand นะอ่ะอย่างเช่นอ่ะ Thailand นะครับ ผมขอตั้งเป็น Black Dark Skin อะไรแบบนี้นะครับ เห็นป่ะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วกด play ไปนะครับ มันก็เล่นได้ตามปกติใช่ไหม อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของทางอะไรอ่ะ เซิร์ฟเวอร์ของทางอันนั้นเขาใช่ไหมครับ เราไม่ได้มาเล่นเกมโชว์นะครับ แต่เราจะมาสอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะอ่ะกินให้กินนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เห็นป่ะ ตรงนี้จะคะแนนขึ้นนะว่าโลโก้ของมันอ่ะ มันมีโค้ดการใส่โค้ด regen ให้ Facebook มีอะไรต่างๆนานาให้ Facebook นะครับ แต่ถ้าเราเปิดเซิร์ฟเวอร์เองนะครับ กด F12 ครับ F12 นะครับ แล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ F12 นะ เปิดหน้าคอนโซลนะครับ นี่หน้าคอนโซลนะครับกดไปที่หน้าคอนโซลนะครับ หน้าคอนโซลแล้วก็ทำการใส่นี้ครับ โค้ดตามนี้นะครับ connect นะครับ connected นะครับ connect นะครับ วงเล็บนะครับ ฟันหนูนะครับ ws นะครับไอจุดสองจุดนะครับ ทับทับนะครับ แล้วก็ตามด้วย IP บ้านตัวเองครับ แล้วก็ตามด้วยพอร์ตครับ 443 นะครับ แล้วก็ใส่ฟันหนูวงเล็บปิดครับ enter เข้าไปหนึ่งป้าบนะครับ มันจะขึ้นว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมเรากด continue ครับ แล้วก็ทำการกด play นะครับ เห็นป่ะ เราจะมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ private server เรียบร้อยแล้วนะครับ และจุดนี้นะครับ เห็นป่ะ อย่างเช่นว่าเนี่ย มันจะเป็นการ connect code เนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือมันคือการรันโค้ดของมันอยู่แล้ว แต่เราไม่มีเว็บเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองถูกปะล่ะ เราก็ไม่สามารถทำโค้ดขึ้นมาได้นะครับ เราก็ต้องมานั่งเปิดเป็น private แล้วก็ใช้ฐานข้อมูลหลักของทาง Agar.io เขานะครับ ในการเป็นเว็บไซต์ เป็นเว็บหลัก เป็นหน้าเว็บไซต์หลักที่ไว้ให้เราเล่นนะครับ คือเราไม่มีตัวเขาเปิดเขาแจกมาให้แค่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เราไม่มีไฟล์หน้าเว็บไซต์ในการที่เราจะมารันในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองนะครับ ในส่วนนี้ เรายังหาไม่เจอนะว่าเราจะสอนยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมใช้วิธีการนี้ในการเข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ private server ของบ้านตัวเองนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เล่นเนี่ย เป็นเหมือนการฝึกฝีมือด้วยนะ Agar.io นะครับ สามารถ add bot นะครับ add bot เข้ามาด้วยนะครับ เรา add bot มาสัก50ตัวเลยอะ50ตัวนะเห็นป่ะบอทก็จะเข้ามาเล่นนะครับ เราเป็นการฝึกปือฝีมือได้ด้วยนะครับ บอกไว้เลยตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนการฝึกปือฝีมือนะครับว่าแบบเฮ้ยเจออย่างเนี้ยเราเฮ้ยต้องตั้งแล้วมันจะฉลาดด้วยนะ มันไม่ใช่โง่ๆนะครับ เห็นป่ะแป๊บเดียวเนี่ย มันก็ขึ้นดับ13ไปหมดแล้วนะครับงำเห็นป่ะมันฉลาดมีการแตกตัวแตกกระตอมได้นะครับ มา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 เห็นไหมครับ ของงำหน่อยของงำหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นป่ะมันจะฉลาดนะครับ มันเป็นความฉลาดของบอทนะครับ บอทมันก็ฉลาดเหมือนกันนะ ไม่ใช่ มันพูดยังไงดีอ่ะ คุณไม่ฝึกได้เลยอ่ะว่าแบบการเล่นแบบนี้คุณต้องฝึกเยอะๆนะครับ เนี่ยอย่างผมเนี่ยผมก็ฝึกกับไอ้พวกบอทพวกนี้นะครับบ่อยมากนะครับ วันหนึ่งก็หลายรอบนะครับ เพื่อทำการไต่อันดับตัวเองนะครับ ก็อันนี้นะผมจะทิ้งไว้ในแฟนเพจของ Agar.io Thailand Team นะครับสำหรับใครที่ต้องการเปิดเซิร์ฟเวอร์เล่นเองนะครับ ไม่อยากไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ของคนอื่นเขานะแบบอย่างเช่นแบบเฮ้ยพี่ผมเน็ตกากอ่ะผมอยากจะเล่นภายในบ้านหมู่แลนบ้านตัวเองเนี่ยทำไงอ่ะพี่เออลืมบอกไปนะครับสำหรับใครที่เล่นร้านเกมอ่ะอย่าหวังนะพวกคุณจะได้เล่นนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันต้องเปิดพอร์ตผ่านโมเด็ม main ของทางร้านเกมเขาก่อนนะครับคุณถึงจะเข้าเล่น คุณถึงจะให้เพื่อนเข้าเล่นได้ หรือคุณจะเข้าเล่นเองนะเพราะว่าเว็บไซต์เนี้ยมันจะทำการลิงก์เข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ของคุณก่อนนะครับ ก็คือคุณจะใช้ 192.168.1.2 อะไรแบบนี้มันจะเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเว็บไซต์เรา มันไม่ได้อยู่ที่ตัวของเราครับ มันจะอยู่ที่ต่างประเทศครับ แล้วมันก็จะลิงก์เข้าสู่ มันจะลิงก์คือหน้าเว็บไซต์ของเขาอยู่หน้าต่างประเทศถูกปะล่ะของเราอ่ะมันอยู่ที่บ้านครับ คุณต้องมีไฟล์เว็บเซิร์ฟเวอร์ของเขาก่อนนะครับ คุณถึงจะสามารถใส่ 192.168 connect 192.168.1.1.2.3.4.5 นะครับ มันทำได้ครับ ถ้าแบบนั้นนะครับ แต่นี้คือเป็นการส่งข้อมูลไปที่เว็บเซิร์ฟเวอร์เขาก่อน แล้วมันก็ส่งกลับมาที่ของเราครับ อ่ะลืมบอกไปนะ สมมติว่าเราเข้าผ่าน IP บ้านตัวเอง ไม่ใช่ผ่านคอมผ่านบ้านตัวเองนะครับ ก็ 443 นะครับ มันจะขึ้นเป็นโค้ดแบบนี้ครับ สักครู่หนึ่งนะครับ รอนะครับ เราก็ไปเล่นเกมรอนะครับ เห็นป่ะ บอทแม่งโคตรฉลาดตัวนี้เป็น โอ้โห งำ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 ไม่ได้นะครับ แดก มันก็ฉลาดอยู่นะ มันถึงว่าฉลาดอยู่นะครับเห็นป่ะแป๊บเดียวแม่งก็ไต่อันดับไปถึงอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ยอดไหมล่ะ งำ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 นะครับ เห็นป่ะ บอทนี่เหมือนคนเล่นเลยนะ ถ้าคุณเอาชื่อไปใส่เนี่ย ถ้าคุณสามารถเขียนโค้ดให้มันเอาชื่อไปยัดใส่ข้างในได้นะครับ ดูดิ ดูดิ เห็นป่ะมันฉลาดนะ มีการหนีนะ แล้วมันก็จะแดกเราด้วยนะครับ ระวัง ระวัง มันจะแดกคุณอะไรแบบนี้นะครับ เห็นป่ะ โคตรยากอะในการเล่นแบบนี้นะครับ เป็นบอทแท้ๆนะครับ แต่เก่งเก่งเทียบเท่ามนุษย์เลยนะครับ ความรู้สึกของผมนะครับ มันอาจจะเก่งเทียบเท่ามนุษย์เลยก็เป็นได้นะครับ ดูดิโอ้โหมีการแตกอะตอมมากินเราอ่ะ แล้วมันก็เดินออกไปนะครับ นี่แหละครับ การเปิด Server Agar.io แบบ Private Server นะครับ สั้นง่ายๆนะครับ อ่ะ127มันเมื่อไหร่มันจะเข้าเนี่ย 443 นะครับเราปิด Agar.io ไปก่อนนะครับ ในส่วนการเข้าเซิร์ฟเวอร์มันก็เสร็จแค่นั้นนะครับ แต่การใส่ mod ผมจะไม่ใส่นะครับ ไปใส่กันเอาเองนะครับ นี่นะครับคำสั่งนะมีตามนี้นะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ add bot bot อะไรแบบนี้นะครับ bot set ให้อาหาร game mode ลืม game mode ครับ game mode เรามีทั้งหมดอยู่3 game mode ด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะเพราะมันไม่รู้ว่าจะ run ยังไงมันไม่รู้ว่าจะเฮ้ยกูจะ run ยังไงดีวะเฮ้ยทำไงดีอะไรแบบนี้นะครับ ก็เราก็ใส่ game mode นะครับโหมด เราให้ game mode ไปอยู่2นะครับ change game mode นะครับเป็นอะไรนั้นใช่ป่ะเรามาเข้า agar.io อีกครั้งหนึ่งนะครับ agar.io นะครับ F12 รอไว้เลยแล้วกันนะครับ F12 นะครับ con นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ agar ผิดอันนะครับ agar นะครับ agar.io ใช่ปะวะไม่ใช่ agar.io เอออ้าวทำไมแป๊บหนึ่งนะ agar.io นะครับ agar.io นะครับ ใส่ connect นะครับ เห็นป่ะ มันจะมีโค้ดขึ้นมา run ก่อนเลย connect สู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ port 443 นะครับ แล้วก็ connect นะครับ connected นะครับ con นะครับ con นะครับ connect นะครับ ใส่โค้ดนะครับ เป็นเหมือนเป็นการตอบเขาว่าเฮ้ยเราต้องเชื่อมต่อไปเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเราก็ใส่ IP บ้านของเราไปนะครับ 443 นะครับวงเล็บปิดฟันหนูวงเล็บปิดนะครับ อย่าลืมฟันหนูและวงเล็บปิดนะครับ connect เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ Thailand นะครับ เรามาดูกันนะครับ เราเล่นแบบอันนี้นะครับ เห็นปะมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันอะไรแบบนี้ มันจะเชื่อมต่อ มันยังไม่เชื่อมต่อบ้านเรานี่หว่า มันเชื่อมต่อของนั้นอยู่นะครับ แล้วก็ connect ใหม่นะครับ ก็ connect ฟันหนู ws นะครับปึ๊บนะครับ ใส่พอร์ตนะครับ 4443 นะครับตรงฟันหนูวงเล็บปิดนะครับ enter เข้าไปนะครับ กด play เลยนะครับ นี่ไงเห็นป่ะ เราสามารถเล่นแบบเป็นการฝึกว่าเฮ้ยเราต้องการเซิร์ฟเวอร์นี้นะ เห็นป่ะครับ มันจะมีเป็นโหมดของมันเลยนะครับ สามารถเล่นได้ง่าย ๆ นะครับ มีโหมดอยู่ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะ ก็คือเป็นทีมเป็น create party อะไรแบบนี้นะครับ มันก็สามารถเล่นได้นะครับ ง่ายง่ายง่ายพอสมควรนะครับ แต่เห็นไหมครับ โค้ดตรงนี้มันจะไม่ขึ้นครับ เพราะว่าการส่งข้อมูลไม่ส่งให้สู่ Facebook ครับ ก็คือเลเวลอะไรของคุณจะไม่ขึ้นนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ อ่ะ เรามาสู่การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เมื่อเราปิดปุ๊บ มันก็จะดับ แล้วมันก็จะ connect ไปสู่เซิร์ฟเวอร์ปกติของมันนะครับ นี่ครับคือการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เกมเซิร์ฟเวอร์นะครับ เรามาตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับ การตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ พอร์ตตรงนี้นะครับอย่าไปเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ game mode นะครับคือเมื่อคุณกดเปิด run ครั้งแรกเนี่ย คุณต้องการให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมัน run เป็นโหมด game mode อะไรนะครับ ก็1 2 3 4นะครับ เดี๋ยวก็ตามนั้นนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ต้องการให้บอทมีในเซิร์ฟเวอร์กี่ตัว เป็นการเปิดให้มองเห็นเท่าไหร่ก็1 2 0 1 0 2 4จุดอะไรแบบนี้5อะไรแบบนี้ตามจริงมันคือ 1024คูณ768นะครับ โค้ดตามจริงมันเป็นแบบนั้น แต่ด้วยความที่ว่านี้มันเป็นหน้าเว็บไซต์ถูกปะล่ะ มันคือให้ run เป็น base ของมันนะครับ อะไร server status port นะคือ 88 นะครับ server status update นะครับคือ 60 นะครับ ตั้งไว้แบบนี้แหละ แต่เราจะให้มาตั้งที่ส่วนนี้ครับ food นะครับ คืออาหารทั้งหมดเนี่ยทั้ง map เนี่ยตอนสร้างเนี่ย คือทั้ง map เนี่ยจะจำกัดให้อยู่ไม่เกินเท่าไหร่ 500 ครับ คือคุณสามารถตั้งเป็น 5,000 50,000 500,000 5 ล้านนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคอม player ของคุณรับไหวครับ ผมเคยตั้งอยู่ที่ 5,000 ให้มัน spawn อยู่ที่ 5,000 เลยนะครับ food start อยู่ที่ 5,000 อะไรแบบนี้ 5,000 5,000 5,000 นะครับระดับคอมอย่างผมยัง lag นะครับ ทั้งเปิดเซิร์ฟเวอร์ทั้งอะไรนะครับ และมานี้ครับ start นะครับ start อยู่ไหนวะอืมอืมอืมนี่ครับ เมื่อการ spawn ขึ้นมาเนี่ย คุณต้องการให้ player ของคุณอะ spawn อะไรอะ spawn ตัวละครตัวเองเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อาหารนะครับสามารถเก็บได้ให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็อะไรอะคะแนนสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คุณสามารถตั้งเป็น2 ล้าน5 250,000ได้เลยนะครับ ก็ตามนั้นนะ eject speed นะครับ speed ของคุณต้องการตั้งไว้ที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ tutorial อะไรแบบนี้นะครับ max player อะไรแบบนี้นะครับ แต่ max player จริงๆนะครับอยู่ที่ 64 นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับรับการ connect ได้สูงสุดกี่การ connect นะครับก็64 คนที่จะ connect เข้ามานะครับตามนั้นเลยครับก็ตามนั้นแหละครับก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมขอไปอนุญาตกับการอัปโหลดและ render ครับ ต่อไปนะผมขอไปรีโมเด็มนะครับใครที่จะเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยห้ามนะครับยกเว้นว่าผมจะทำการแจก IP เป็น private server จริงๆนะครับก็มาลองเล่นกันทำเล่นกันได้นะเพราะว่า มันเฉยๆนะครับถ้าเป็นคุณมีเน็ตบ้านของตัวเองนะครับต้องเน้นคำว่าเน็ตบ้านของตัวเองนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเน็ตหอเน็ตอะไรแบบนี้นะครับถ้าเน็ตหอคุณอย่าหวังนะว่าคุณจะทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ private ได้นะคุณต้องเป็นเน็ตบ้านตัวเองเนี่ยมีโมเด็มเป็นของตัวเองนะครับตั้งอยู่ที่บ้านแบบนี้แล้วเราคุณต้องรู้รหัสผ่านในการเข้าโมเด็มนะครับอย่างเช่นคุณใช้ True คุณใช้ 3BB คุณใช้ TOT คุณใช้เน็ต AIS แบบนี้นะครับคุณต้องรู้นะว่าพอร์ตบ้านไม่ใช่ดิ main IP บ้านตัวเองนะครับและอะไรอะ username password ของโมเด็มของคุณอะคืออะไรนะครับแค่นี้แหละครับมันเป็นการเปิด Server Agar.io Private Server อย่างง่ายๆ นะครับผมอธิบายแค่นี้แหละครับโอเคไว้ต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้นะครับถ้าคุณต้องการให้เพื่อนคุณเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เป็นนะครับและคุณต้องการเล่นแบบ private server กับเพื่อนของคุณนะครับกรุณาส่งคลิปนี้ให้เพื่อนของคุณนะครับถ้ามีที่มีเน็ตแรงๆนะครับหรือเป็นเน็ตบ้านส่วนตัวนะครับโอเคนะไปต่อใหม่ใน part หน้านะครับช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย